โอเค
ค่ะ
<laughs> เออ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับ
พี่ดีค่ะ
แล้วก็บีมค่ะ แต่ IG ปิ้ง <laughs> โอเคก็คือวันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A เกี่ยวกับประเทศเดนมาร์กที่พวกเรามาแลกเปลี่ยนนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้บิงก็ได้ลงเป็น story Q&A ไปใน IG Story ของบีมเองแล้ว ก็คือมีเพื่อนๆหลายๆคนส่งคำถามที่แบบว่าสงสัยเข้ามา ก็เดี๋ยวเราจะตอบคำถามกันในคลิปนี้เลย
ไปดูกันเลย
นี่ คำถามแรกนะคะที่แบบว่าฮิตสุดๆเลย ที่เพื่อนๆส่งเข้ามากันหลายคนมากๆ ก็คือคำถามว่าพวกเรามากับโครงการอะไร
ใช่
คำตอบก็คือ
พวกเรามาจาก AFS นะคะ
ซึ่งเป็น AFS แบบเวอร์ชัน short program ก็คือเป็นแบบว่าระยะสั้นเป็นแบบ1เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเราก็เลือกประเทศเดนมาร์ก แล้วก็เรามาอยู่เป็นโรงเรียนประจำ ชื่อโรงเรียนก็คือ
Lanum After School College ค่ะ ซึ่งมันเป็นโรงเรียนที่แบบเป็น gap year เน้นกิจกรรมพวกค้นหาตัวเองอะไรประมาณนี้
ใช่ก็คือก่อนพอเรามาลงที่สนามบินก็คือมีคนมารับเลย ก็คือเป็นแบบว่าเป็น volunteer ของโรงเรียนเลย แล้วก็เขาก็พาเรากลับโรงเรียน พอแบบวันนั้นที่มาถึงโรงเรียนเขาก็จะแบบแจ้งแผนทุกอย่างแบบว่าเป็นตารางชีวิตเลย
ใช่ เป็นแบบคล้ายๆ meeting
ใช่
ย่อมๆอะไรอย่างนี้
ใช่ก็คือเขาแจ้งว่าแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอัลบอกกันนะ แล้วก็วันต่อไปเราจะไปออร์ฮุสกัน ก็คือพอเรามา1เดือนเนี่ย เราได้ไปเป็นทั้งหมด2เมือง ก็คือเป็นอัลบอกแล้วก็ออร์ฮุสนั่นเองค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ก็คือ <laughs> ที่นี่เรียนยังไงบ้าง คือแบบว่าการเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงนั่นเอง
โอเค ก่อนอื่นเลยที่นี่มันเป็นหลักสูตร IGCSE เนาะ ซึ่งมันเป็นแบบหลักสูตรนานาชาติ ทุกคนที่มาคือมันมาจากหลากหลายประเทศมากๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ มีทั้งแบบว่าเป็น Danish เองเลย แล้วก็แบบเม็กซิกัน แบบนิวซีแลนด์อะไรอย่างงี้ก็มีใช่
สเปนอะไรอย่างงี้ก็มี
คนไทยก็มีเยอะมากเหมือนกันค่ะ
ใช่ เป็นการเรียนการสอนแบบภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
แล้วก็ที่เนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบ free time ด้วยนะ คือที่เนี่ยมันมีแบบห้องหลายๆห้องที่แบบน่าสนใจเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบโรงหนังในตัวของโรงเรียนเลย แล้วก็มีแบบเป็น่อควาเรียมจิ๋วๆในโรงเรียน
ใช
มีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรห้องที่แบบมีโต๊ะปิงปอง
ห้อง music ทุกคน
ใช่ห้อง music ดี่มาก
ใช
แล้วก็ ห้องที่แบบไปปีนๆกันเขาเรียกว่าห้อง
ห้องปีนผาปะ
ห้องปีนผามันมี
ประมาณนั้น
ใช่สนุกห้องนั้นนะสนุก แล้วก็ ก็ประมาณนั้นนะที่แบบเห็นแล้วแบบรู้สึกว้าว คือแบบไทยมันไม่มี เพิ่งเห็นที่นี่ที่แรกก็เลยรู้สึกแบบโอ้ประทับใจจังอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่แบบห้องทำอาหารด้วยเนาะ
เออใช่ใช่
ใช
แล้วก็ครูที่นี่ทุกคนเป็นกันเองมาก
่ ใช่แบบเป็น informal relationship มากทุกคนแบบ
อื ม น่ารักมาก
มีอะไรก็แบบถามเขาได้ตลอด
อืม ใช่
ใช่
โอเค ทุกคนต่อไปก็จะเป็นแบบหัวข้อของข้อสอบของทาง AFS เลย ก็คือจะมีเป็น
สอง part ด้วยกัน part แรกจะเป็นทำข้อสอบกับอีก part หนึ่งเป็นสัมภาษณ์ interview ต่าง
ใช่ ตรงนี้ก็อยากให้แนะนำให้ทุกคนแบบไปเตรียมตัวมานิดนึง ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าแบบว่าเราจะได้ ใครสัมภาษณ์ เราจะได้คำถามแบบไหน ก็คืออยากให้เตรียมตัวไว้นิดนึงใช่
ๆใช่แล้วส่วนข้อสอบก็เป็นข้อสอบแบบ
มันก็จะมีแบบเป็นแยกเป็นหลายแบบหัวข้อเลย ไม่ว่าจะแบบ vocab conversation อะไรประมาณนี้
ก็คือเป็นข้อสอบแนวทั่วๆไปแบบไปฝึกทำได้
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่ ก็ลองไปฝึกทำดูค่ะทุกคน
ใช่สัมภาษณ์ก็แบบไม่ต้องเก่งแบบเป็นตัวเองที่สุด
ใช่พยายามเป็นตัวเองให้ดีที่สุดแบบเนี้ย พยายามเอ้ย
ใช
เออนั่นแหละ
่
แบบกรรมการก็แบบ friendly มากๆค่ะ
ใช่ก็เป็นแบบแนวคำถามทั่วไปแหละเนาะ
ใช่ว่าแบบ เออทำไมถึงอยากมาที่นี่
ใช่แต่ว่าสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน
อืมใช่ทำไมอยากมาที่นี่ มาที่นี่แล้วอยากแบบรับอะไรกลับไป รู้สึกยังไงว่าแบบถ้าแบบได้มาอยู่โรงเรียนประจำ เพราะว่าปกติแล้วบิมไม่ได้อยู่โรงเรียนประจำด้วย
อืม ใช่แล้วก็มีแบบคำถามแนวแบบเชิงแก้ปัญหาแบบถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้ทำยังไงอะไรเงี้ย
ใช่อืมใช่ใช่
ใช่ก็เอาตามความคิดตัวเองเลยแหละทุกคน
ใช่ พยายามตอบให้เป็นตัวเองที่สุดค่ะ
ใช่
ทุกคนประถมนิเทศสนุกมาก มันเป็นการละลายพฤติกรรมแบบ ice breaking ทำให้ทุกคนแบบว่าสนิทกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้น
ใช่
ซึ่งจากตรงเนี้ยคือพวกเรา
ใช่พวกเราสนิทกันตั้งแต่ orientation ทุกคน
รู้จักกันตรงนี้ <laughs> ใช่
ใช่แล้ว
ก็คือทุกคน friendly มากจริงๆ มันก็มีกิจกรรมให้ทำ แล้วก็มีขนม่แจกบ่อยด้วย
ใช ใช่ก็เป็นแนวแบบทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้
เป็นกันทุกคนเป็นกันเองมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพี่ทีมงาน แล้วก็เป็นแบบรุ่นพี่ที่ไปมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างงี้ เขาก็ให้คำแนะนำกับพวกเราดีมากๆเลย
อืม ใช่
โอเค ทุกคนต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหอนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด
ห้าหอ
ก็คือหอแรกก็คือ
เซมิ
หอที่สองคือลานุมพุส แคฮุส แล้วก็ลีน
ลีน
แล้วก็อีกอันนึง
พัสกร
ไม่แน่ใจว่าดีออกเสียงถูกไหมนะ แต่ว่า
ประมาณนี้
นั่นแหละ <laughs> ใช่ประมาณนั้นแหละ มันก็จะเป็นหอแบบเล็กๆนิดนึง
<laughs> ใช่
ก็หอเซมิเนี่ยก็จะเป็นหอที่แบบว่า เราจะส่วนใหญ่เราจะเรียนที่นี่กันหมดเลย ไม่ เราเรียนที่นี่หมดเลยเราเรียนที่นี่หมดเลย
เราเรียนที่นี่
ใช่ ใครอยู่หอนี้ก็แบบโชคดีได้ แบบว่าตื่นเช้ามาลงมากินข้าวที่แคนทีน แล้วก็ลงไปเรียนได้เลย ไม่ต้องแบบเดินมาจากหออื่นไปกลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราอยู่เซมิทุกคน
ใช่นี้เด็กเซมิ
เด็กเซมิ
ต่อไปจะเป็นลานุมฮุส ลานุมฮุสก็เป็นหอใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไกล
ใช
มันไกลแบบไกลนิดนึง
่
แต่ว่าข้อดีของหอนี้คือมันจะมีเป็นแบบ bus stop ก็คือแบบว่ารถบัสที่แบบเข้ามา
ใช่
มันก็จะแบบจอดตรงนั้นหมดเลย แต่ว่าจะเป็นแบบรถบัสเฉพาะแบบของโรงเรียนเท่านั้น
อืม
แล้วก็ แคร์ฮูส
แคร์
หอบีเองแคร์ฮูสเนี่ย นี่รู้สึกชอบหอตัวเองแล้ว เพราะว่าได้ห้องเดียว <laughs> ได้ห้องเดียวใช่
<laughs>
แคร์ฮูสแบบว่าชอบ canteen แคร์ฮูสอะมัน
แคร์เด็กหอแคร์ทุกคนมากินข้าวกันตอน
เหมือนร้านอาหาร
แล้วมันก็ common area ค่อนข้างดีเลย่
ใช่ใช
แบบ
อืม
อืม
แล้วก็นั่นแหละ มันรู้สึก ก็ชอบอะชอบหอแคร์ แล้วก็ มีลีนก็จะแบบเล็กลงมานิดนึง
ลีน
แล้วก็พัสกรก็จะเล็กลงมานิดนึง
ใช่
ซึ่งเพื่อนๆเราก็แบบกระจายกันไปอยู่
กระจายใช
กระจายกระจายกันใช่
่
เหมือนแบบหอเซมิมีคนอยู่หอเซมิกี่คน ที่แบบมากับพวกเรา
สี่
อ่า
ใช่แต่ว่าจะแยกกันอยู่หมดเลยนะทุกคน
อืมใช่มันไม่มีทางแบบได้อยู่ห้องเดียวกัน
ใช่ อย่างเราอย่างเงี้ยห้องเราอยู่หกคนใช่ไหม
อืม
ก็มีเดนิสสองแล้วก็เม็กซิโกสองใช่มันแล้วแต่ดวง
อ่า หอบีม ห้องบีมก็คือ น่าจะมีประมาณ6คนรวมบีมด้วยแต่ของบีมมันแบบเป็น Danish หมดเลย อืม
ใช่นั่นแหละทุกคนแต่
นั่นแหละ
ทุกคนน่ารักมากจริง
ใช่ทุกคน มันแล้วแต่คนนะที่นี่อ่ะ
ๆใช่
เออ ใช่แบบบางคนก็แบบได้อยู่หอกับ ได้อยู่ห้องเดียวกับคนไทย
ใช
ใช่ได้อยู่ห้องเดียวเหมือนแบบเพื่อนพวกเราก็แบบมีแบบได้อยู่ห้องเดียวกับคนไทยแบบ
่ แต่เป็นแบบ
คนที่
one year program นะทุกคน
ใช่คนที่แบบมาแบบลองโปรแกรมเลยจริงๆ ทุกคนลืมพูดเกี่ยวกับหอนิดนึงก็คือ เวลาพวกเราจะซักผ้าหรือว่าพวกเราจะเปิดประตูอะไรเงี้ย เปิดประตูหอเปิดประตูห้องตัวเอง ก็คือเราจะมีสิ่งนี้ค่ะทุกคน
แท้แด
มันเป็นชิปที่แบบว่ามันมีเงินอยู่ข้างในเพื่อที่จะแบบใช้ซักผ้า
ใช่ นี่ทุกคน แบบตีดเข้าห้องอะไรอย่างนี้
เออตีเข้าห้อง แบบว่าถ้าแบบตีเข้าห้องแบบห้องพวกเราอย่างเงี้ย คือจะใช้ได้แค่แบบของเราเท่านั้น ถ้าทำหายแล้วต้องการใหม่ กี่บาทคะ
500โคนน้องวีม
500 โคนก็คือ
<chuckles> 2,500
2,500
ใช่แต่แนะนำรักษาให้ดีค่ะทุกคนแบบ
อืม ใช่ทุกคน มันก็จะแบบทุกคนมีแบบวิธีเก็บของตัวเอง ไม่ว่าจะแบบเอามาทำเป็นแบบกำไลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แบบที่ผูกผมเอามามัดไว้ตรงข้อมืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่าถ้าแบบเบสิกแล้วเขาก็จะแบบแจกสายนี้มาใช่ของคอไว้
ของคอ ใช่
โอเค ทุกคนต่อมานะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับสมาชิกในห้อง แบบว่ารูเมท
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะมีตั้งแต่3คน4คน5คน6คน สูงสุดก็น่าจะประมาณ7คน
หกเจ็ดคนประมาณนี้
อืมใช่ ซึ่งห้องบีมรวมบีมก็มี6คนทั้งหมด6คน
ห้องเราหกคนทุกคน
อืม ส่วนใหญ่ก็จะ6คนนั่นแหละ
ใช่
อืม แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนด้วย ถ้าสมมติแบบอยู่หอแคร์บีไม่แน่ใจนะว่าแบบหออื่นไหม แต่ว่าหอแคร์ก็จะมีแบบห้องเดี่ยวด้วยอะไรอย่างงี้ ใช่ แล้วก็แต่ว่าเหมือนของแบบห้องพี่ดีๆ อันนี้ก็คือห้องพี่ดีๆนั่นเอง
อืม
อ่ะ รีวิวห้อง
ใช่ห้องเราอ่ะมันจะมีห้องน้ำในตัวทุกคนแบบเรารู้สึกว่าโชคดีมากเพราะว่า
อ่าใช่
อย่างหอลีนอย่างเงี้ย
อ่าใช่
คือแบบต้องออกมาเข้าห้องน้ำรวม
อืม อืม
ใช่
อันนี้ก็มีเป็นห้องน้ำในตัวห้องเหมือนกัน
ใช่
โอเคค่ะทุกคนคำถามต่อไปนะคะ ก็คืออาหารที่นี่เป็นยังไงบ้าง ก็คือบอกก่อนเลยว่าอยู่โรงเรียนเนี้ย คือมันแล้วแต่คนด้วยว่าชอบหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับนี่คือแบบอยู่ดีกินดีมากๆ อิ่มทุกมื้อจริงๆ
ใช่
<laughs> ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบเขา มีแบบขนมแจกบ่อยด้วย จะบอกว่าอาหารเช้าแบบฟินมากทุกคน ฟินจริงๆ
ส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาเน้นเป็นพวกขนมปังอะทุกคน
ใช่แล้วก็แบบมีโยเกิร์ต แนะนำเลยว่าถ้าแบบมาที่นี่โยเกิร์ตที่แบบมันเป็นถ้วยใหญ่
ใช่
ๆ ที่แบบเขาวางแบบตอนอาหารเช้าอ่ะ
รสวานิลา
ใช่ มันฟินมากแบบ
ใช่ อร่อยมากแล้วใส่แบบกราโนล่าด้วยนะทุกคน
อร่อยมาก ใช่ แล้วแบบฟิน ก็คือมันก็จะมีเป็นแบบพวกขนมปัง โยเกิร์ต ชีส แฮม สลามี่
<laughs> ใช่
บางครั้งก็แบบมีแซลมอนด้วย
ใช่แล้วก็มีแบบพวกตับบดด้วย
แล้วก็ ใช่ แต่วีไม่ชอบตับบด
<laughs> อร่อยเราว่าอร่อย
<laughs> แล้วก็พวกอาหารเที่ยง
อ่ะก็คือที่เนี่ยมันหลักๆอะที่เขาจะแจกให้มี5มื้ออะ
อ่า
เช้า refreshment กลางวันเย็น refreshment อีกรอบอ่ะเราจะขึ้น
อ่า
refreshment กันก่อนละกัน
อ่า refreshment ที่นี่ก็คือตอนเช้ามันจะเป็น เวลาแบบว่าหลังสองคาบแรกอะใช่หลังสองคาบแรกก็คือ
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วก็คือออกมาจาก assembly แล้วก็ได้กินแบบขนมปังมันก็จะแบบวางอยู่ข้างหน้า
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูขนมปังอ่า
ห้อง assembly เลย ใช่ แล้วก็มันจะมี refreshment อีกทีหนึ่งตอน 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม ใช่เราลืมบอกเรื่อง contact group ที่นี่
ใช่ เออใช่ ก็คือเดี๋ยวบอกก่อนว่า
คน
มันจะมีการกินข้าวสองประเภทด้วยกัน คือ กินข้าวกับ contact group กับ running dinner running lunch running dinner กับ
อืม
running lunch คืออันเดียวกัน แต่แค่แบบแบ่งเป็นมื้อเฉยๆ ก็คือถ้าสมมุติว่าวันนั้นมี cleaning วันนั้นจะต้องเป็น running dinner running lunch ก็คือหมายถึงว่าเรานั่งกับใครก็ได้ นั่งที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น
เป็น contact group ก็คือ
contact
กลางวันกับเย็นจะต้องนั่งกับเซตที่เขาจัดไว้แล้ว
ใช่ ก็คือเหมือนเราจะได้แบบเลขมาเลยว่าแบบเออเราต้องนั่งกับกลุ่มนี้นะ อะไรอย่างนี้ก็คือมันจะผสมผสมไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Danish Mexican อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราอาจจะเป็นแบบคนไทยหนึ่งเดียวในนั้นที่แบบนั่งอยู่นั้น
ใช
แต่ก็ทุกคนก็น่ารักดี
่
ทุกคนก็ชวนคุยกันอะไรอย่างงี้
ใช่มันแล้วแต่ดวงด้วยแต่ว่า
เออใช่ใช่
contact group เราก็โอเค
ก็โอเค เพราะว่าแบบนี่โชคดีว่าแบบมี roommate อยู่ด้วย
ใช่ใช่เราก็มี
อืม
นั่นแหละ
ใช่
ประมาณนั้นทุกคน
อืม ต่อมาทุกคน อันนี้ก็จะแบบเชื่อมกับหัวข้อที่แล้วนิดนึงก็คือเป็นการรีวิวขนมในมา
ของกิน
ว่าแบบเรา recommend อะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่แบบว่าซื้อบ่อยมากจริงๆ คือนมช็อกโกแลตยี่ห้อนี้เดี๋ยวขึ้นภาพให้
อืม
เพราะว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบนมที่แบบว่า คนที่นี่ก็ฮิตกินกันมาก แล้วพอแบบพวกเราลองกินดูมันก็อร่อย อร่อยจริงๆ
ใช่
แบบตอนนั้นเพื่อนเล่าว่าแบบเมดดื่มแบบกล่องเล็กๆ แบบวันละ5กล่องเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพวกเราก็แบบ5กล่องไปมันกล่องเล็กมันธรรมดาไป
<laughs> ใช
พ่วกเราก็เลยต้องซื้อแบบกล่องใหญ่มาเลยทุกคน
อันนี้ทุกคน
ใช่มันฟินจริงๆ
ใช่
ต่อไปมีอะไรนะ
ต่อไปอ่ะอันนี้เลยที่กำลังกินอยู่ เยลลี่ทุกคน
ใช่ที่นี่มันจะแบบที่หมายมันจะมีแบบเยลลี่แบบตักๆซึ่งแบบมันก็จะมีทั้งแบบอร่อยแล้วก็ไม่อร่อย
อืม
ซึ่งแบบบอกก่อนว่าที่มันแบบสีดำๆอ่ะคือแบบจะไม่ค่อย
นี่
มันจะมันเป็นรสอะไรไม่รู้แต่มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
ใช่มันกลิ่นยา
อืมใช่
ทุกคนเราแนะนำอันนี้มากอันนี้คือแบบมันจะออก
อันนี้มัน
feel เปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
ใช่ มันออกแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึง
อืม
แล้วก็ไออะไรที่มันเป็นแบบสีฟ้าชมพูอะไรอย่างเงี้ยอร่อย แล้วก็คาราเมลแบบก้อนสีแบบก้อนก้อนสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆอ่ะอร่อยแบบละมุนมากละมุนจริงๆ
คาราเมล
แล้วก็ถ้าแบบแนะนำอีกแบบเป็นอันดับสามก็คือจะเป็นพวก
ใช่
chips
อืมกินบ่อยมากเจ็บคอเลย
chips ชิ <laughs> chips ของแบรนด์
<laughs>
Kims
ใช่
ตอนนั้นแบบว่ามีคนบอกว่าแบรนด์ Kims อะมันเป็นแบบแบรนด์ของ ที่นี่เลยใช่ไหมมันเป็นแบรนด์ของ Danish เลย ซึ่ง รสไก่รสไก่อร่อย
มันมีหลายรสมากนะจริง
ใช่มันมีหลายรสมาก แต่ว่าถ้าแบบพวกเรากินบ่อยๆจริงๆก็จะมีแบบรสไก่อะไร
ๆรสไก่รส onion อะไรเงี้ย
ใช่
sour cream ใช่
อืม sour cream อร่อยใช่
sour cream อร่อยแปะรูปค่ะ
ติ้ง <laughs>
จริงกินบ่อยมากแบบถ้าเห็นทีไรหยิบทุกที
ใช่ คือแบบกลับมาจากมหาวิทยาลัยเราก็จะต้องแบบหยิบ chips มา
เจอครีมทุกที
ใช่ แล้วก็อันสุดท้ายที่แนะนำก็จะเป็นพวกไอติม
ไอติม
ไอติมคือพวกเรากินบ่อยมากจริงๆ ก็คือแบบซื้อมาแล้วก็แบบมันจะมีหลายๆ
ใช่
อันในกล่องเดียวใช่ไหม แล้วก็แบบเอามาแบ่งกัน
ใช่ แบบรสไอ้ที่เป็นกล่องมินิอ่ะ
อา ใช่
ใช่อันนั้นอร่อยมาก
เดี๋ยวค่อยแบบขึ้นรูปให้ดู เพราะมันแบบเรากินหลายแบบมากจริงๆใช่เราลองมาเกือบหมดแล้ว
ใช่เราลองแบบเราลองไป ทั่ว จริง ใช
นั่นแหละทุกคน
่
อันนี้ก็แบบเป็นขนมคร่าวๆที่แบบพวกเราแนะนำนะ
เอ้ยมีอะไร cheese dip ด้วยปะ
cheese dip ด้วย cheese dip ด้วย นั่นแหละทุกคน คือแบบถ้าไปเดินเองเดี๋ยวทุกคนจะ get ว่ามันแบบมันมีหลายอย่างให้เลือกมากจริง ๆ แล้วก็แบบถ้าแบบคิดถึงอาหารไทยก็แบบมีพวกแบบมาม่าคัพอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่มาม่าแต่มันเป็นแบบ
ใช่
noodle cup อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบให้ feel มาม่าแหละ ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าแนะนำให้ซื้อช้อนแบบเอาช้อนส้อมมาจากไทยแลนด์ด้วยนะทุกคนไม่งั้นไม่ได้กิน
<laughs> จริง
ไม่งั้นคุณได้แบบจ้วงกับมือแน่
ใช่
<laughs> ต่อมาทุกคนเป็นคำถามที่ควรรู้เลย
จริงเพราะว่าตอนแรกๆที่มาเราก็แบบไม่ค่อยมีแบบเรียกว่าอะไร information เกี่ยวกับด้านนี้ว่าแบบเฮ้ยจะเตรียมอะไรมาดี
ใช่ ใช่ค่อนข้างเป็นห่วงด้วย
ใช่จริง
ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ หรือว่าพวกเสื้อผ้าที่ควรเตรียมมา อะ
ๆโอเคช่วงนี้ช่วงที่เรามามันประมาณเดือนมีนาเนาะมันก็เป็นช่วงแบบ winter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีหิมะตกด้วยทุกคน
อืม ใช่เพราะปกติจริงๆแล้วที่เนี่ยจะตกประมาณแบบช่วงธันวาอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งเนี้ยนะคะทุกคนหิมะตกให้พวกเราค่ะ มันก็เลย
<laughs>
หนาวนิดนึงก็
ใช่
มันก็จะอยู่ที่แบบ4-5 องศา 3 องศา 1 องศา ติดลบอะไรอย่างเงี้ย แบบวนกันไปวนกันมา
ใช่แต่แบบไม่เกิน -4ทุกคนประมาณนั้น
ใช่ แต่ก็คือถ้าแบบลมพัดแรงคือแบบ
โอ้โห
ทรมาน ก็คืออย่างแรกที่อยากให้เตรียมเลยก็คือแบบเสื้อโค้ทแบบเสื้อหนาวเสื้อกันหนาวหนาๆเลย
จริง ใช่แต่ว่าเราอะใส่ประมาณ3ชั้น
อืม
ก็คือรองจอนแล้วก็เสื้อคอเต่าแล้วก็เสื้อโค้ทอีกทีนึงเราว่าก็โอเคนะกันได้
อืม อันนี้ ทุกคนอาจจะแบบ เอ้ยไม่หนาวหรออะไรอย่างนี้
ไม่ตอนนี้อยู่ในหอไง
ใช่ตอนนี้อยู่ในหอหอมันจะอุ่นใช่ แต่ว่าคือจริงๆแล้วคนที่นี่เขาก็ใส่ crop กันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องเป็นห่วงว่าแบบเออเอา crop มาดีไหม เพราะว่าคนที่นี่เขาก็ใส่แบบ crop กันเยอะมาก แล้วก็คนที่นี่ก็คือใส่กางเกงเอวต่ำเยอะมากๆ
สายฝอทุกคน
ใช่ทุกคนสายฝอมาก
หาทำเลิศ
คือมาที่นี่นี่ก็คือติดการใส่กางเกงเอวต่ำจากที่นี่เลยใช่แล้ว
จริงจริง
มันดีทุกคน
<laughs> มันเท่มากเลยนะมันมีสไตล์
เออมันเทมันเทใช่ ก็คือเอาเสื้อ crop มาได้ เอามาแบบแฟชั่นแฟใจเอามาถ่ายรูปได้ เพราะว่า
ใช่
เวลามันหนาวบางครั้งถ้าหนาวมันก็ไม่ได้หนาวเกินมันเป็นอาจจะแบบหนาวกว่าเปิดแอร์ที่ไทยนิดนึง แต่ว่าเป็นอากาศหนาวที่แบบว่า
แต่มันไม่ได้หนาวขนาดที่เราคิด
ใช่มันเป็นหนาวที่แบบทนได้
มันทนได้ทุกคน
อืมใช่
แบบ ถุงมืออะไรงี้เผื่อมาเล่นหิมะ
อ่าใช่
ล่าสุดทุกคนเราโดนหิมะกัดมือไม่ได้ใส่ถุงมือแนะนำทุกคนเล่นหิมะ
อ่า อันนี้เออใช่มัน แสบนิดนึง
ถุงมือ
นั่นแหละ ก็ เอาพวกแบบ Heattech อะไรอย่างนี้มาใส่เอาเลกกิ้งมาอะไรอย่างนี้มา ใช่ถุงเท้าด้วย แล้วก็รองเท้าอาจจะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบรองเท้าลุยหิมะอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่แล้วก็หมวกด้วยเพราะว่าแบบบางวันมันลมพัดแรงมาก
เออใช่หิมะมัน แล้วก็แบบหิมะมันก็จะตกใส่หัว
ใช่
แล้วมันก็ทำให้หัวเราเปียก
หัวเปียก
แล้วก็ต้องสระผมบ่อย นั่นแหละทุกคนก็ ประมาณนั้นนะ คือจริงๆอยากใส่อะไรก็ใส่ได้ แต่แค่แบบเอามาเผื่อๆแบบพวก
ใช่
Heattech อะไรอย่างนี้
อืม แห่แรปโย เอาฟิต
โอเคทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตอนจบของคลิปนี้นะคะทุกคน พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนวิเจ๊ ก็คืออยากให้ทุกคนมาลอง ทดสอบ ชีวิตที่นี่
ที่ลานู After School College
School College ทุกคนอย่าลอง เอ้ยอย่าลอง
อย่าลอง
ขอโทษทุกคน ทุกคนอย่าลืมมาลองเรียนที่นี่นะคะ ทุกคนมันดีมากจริงๆ แล้วมันก็แบบอยู่แล้ว happy ก็คืออยากให้มาทดลองเอง พยายามแบบฟังจากพวกเราให้เป็นแบบว่าความรู้เฉยๆ แล้วก็มาทดลองเองจริง ๆ
ใช
นะ
่ <laughs>
ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมไปดู vlog ของพวกเรานะคะ
เย้ บ๊ายบาย